สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานและเรดาร์ภาคอีสานล่าสุดเนาะสำหรับมื้อนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับภาคอีสานมื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักแห้งบางแห่งเน้นเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัปเดตเรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอห้วยทับทันอุทุมพรพิสัย ยางชุมน้อย เมืองวังหิน ปรางกู ขุขันธ์ กันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ เมืองเขาศรีนรินทร์ ศรีขอรภูมิ สำโรงทาบ ลำดวน ศรีนรงค์ ปราสาท พนมดงรักกาบเชิง สังขละจังหวัดสุรินทร์ สูงเนิน เสิงสางจังหวัดนครราชสีมา นางรองเฉลิมพระเกียรติ ประโคนชัย พลับพลาไชย ประคำ ละหานทราย บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ อีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ในเขตอำเภอเคืองใน อำเภอเมืองอุบลราชธานี ลาวเสือโกก ม่วงสามสิบ วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และก็สปป.ลาว คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ